หลวงปู่ท่านว่าข้าตายแล้วต้องลงนรกฝากเตือนลูกศิษย์ชาวพุทธจงหมั่นทำสามสิ่งนี้แล้วข้าจะช่วยเองลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับโอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านเคยพูดกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งว่าข้าตายแล้วต้องลงนรกลูกศิษย์ท่านนั้นจึงได้นำพระธรรมคำสอนจากหลวงปู่มาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้นำไปปฏิบัติกัน โดยลูกศิษย์ท่านนั้นเล่าว่า วันหนึ่งหลวงปู่ดูท่านมองไปที่ลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นว่าข้าตายแล้วต้องลงนรกพอลูกศิษย์ได้ยินเช่นนั้นก็ต่างพากันตกใจ เรียนถามท่านทันทีว่าหลวงปู่จะตกนรกได้อย่างไร ในเมื่อหลวงปู่ได้บำเพ็ญคุณงามความดีมามากมายอย่างนี้ หลวงปู่ก็ตอบทันทีว่าข้าก็จะลงนรกเพื่อไปเตะพวกเอ็งขึ้นมานะซีนี่เป็นคำเตือนจากหลวงปู่ซึ่งคำเตือนของหลวงปู่นั้นชวนให้ลูกศิษย์ทั้งหลายต้องมานึกทบทวนตัวเองว่าการที่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์นั้นก็มิใช่เป็นหลักประกันว่าจะไม่ตกนรกนะตรงกันข้ามหลวงปู่ท่านได้พูดเตือนทำนองเดียวกันนี้หลายครั้งหลายหนเพราะช่องทางทำบาปของคนเรานั้นมีมากเหลือเกินจนท่านเอ่ยว่าคนเราเป็นอยู่โดยบาปทั้งนั้นเพียงแต่ผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็บาปน้อยหน่อย หลวงปู่ท่านเป็นแบบอย่างที่หาได้ยากในเรื่องของความระมัดระวังไม่ให้เป็นหนี้สงฆ์ถึงขนาดว่าก่อนที่ท่านจะมรณภาพไม่กี่วันท่านได้บอกช่องลับกับโยมอุปถากให้ทราบเพื่อว่าจะได้สามารถเปิดประตูเข้ากุฏิท่านในกรณีฉุกเฉินโดยไม่จำเป็นต้องงัดประตูอันเป็นการทำลายของสงฆ์ซึ่งในที่สุดแล้วก็มีเหตุให้ได้เปิดประตูกุฏิท่านผ่านช่องทางลับนั้นจริงๆในเช้าตรู่ของวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อันเป็นวันที่ท่านละสังขารนั่นเองนอกจากนี้ท่านยังได้พูดเตือนอีกหลายๆเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นอาจจะมองข้ามกันอย่างเช่นเป็นต้นว่าเคยเอ่ยปากใช้พระหยิบนู่นหยิบนี่ให้ไม่ยกเว้นแม้กรณีขอให้พระท่านหยิบซองให้ เพื่อที่จะใส่ปัจจัยถวายการหยิบฉวยของสงฆ์ไปใช้ส่วนตัวการพูดชักชวนไปในทางโลกในขณะที่ผู้อื่นกำลังสนทนาธรรมกันอยู่การส่งเสียงรบกวนผู้ที่กำลังปฏิบัติภาวนาการขายพระกินซึ่งเรื่องหลังนี้ท่านพูดเอาไว้ค่อนข้างรุนแรงว่า ใครขายพระกินจะชิบหาย ในสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะพูดกระนาบบ่อยครั้งโดยเฉพาะเวลารับประทานอาหารท่านไม่ให้พูดคุยกันจะทำกิจอันใดอยู่ก็ให้มีสติพยายามบริกรรมภาวนาไว้เรื่อยๆสิ่งนั้นเรียกว่าเกลี่ยจิตไว้ให้ได้ทั้งวัน เมื่อถึงคราวนั่งภาวนาจิตจะได้เป็นสมาธิได้เร็วเวลาจิตจะโลภจะโกรธจะหลงก็จะได้รู้ได้เท่าทัน ดังที่หลวงปู่สอนว่าการตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้นจึงจะช่วยให้เราห่างจากนรกได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องคอยสอบถามตัวเองอยู่เสมอว่าเราเข้าวัดเพื่ออะไรเพื่อความเด่นความดังหวังลาภสักการะหวังเป็นผู้จัดการพระผู้จัดการวัดและอื่นๆอีกมากมายหรือเพื่อมุ่งทางโลภโกรธหลงซึ่งเป็นตัวก่อทุกข์ก่อโทษข้ามภพข้ามชาติไม่รู้จักจบจักสิ้นสักทีที่อยู่ในใจของเรานี้ปฏิปทาที่จะช่วยให้เราปลอดภัยนั้นและห่างไกลจากนรกก็คือการเกรงกลัวและการละอายใจ ในการทำบาปกรรม หรือสิ่งที่ทำให้จิตของเรานั้นเกิดความเศร้าหมองขุ่นมัวทั้งในที่ลับและที่แจ้งนอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับหมู่คณะโดยไม่จำเป็นนะหากแต่ควรมุ่งเน้นการปฏิบัติภาวนาเป็นหลักเป็นผู้พร้อมรับฟังคำตักเตือนของผู้อื่นโดยเฉพาะคำตักเตือนจากครูบาอาจารย์อย่างที่ทางพระท่านสอนว่าให้อดทนในคำสั่งสอนให้คิดเสียว่าท่านกำลังดุด่ากิเลสของเราอยู่ท่อนซุงทางท่อนถ้าไม่ได้ขวานช่วยสับช่วยบากไม่ได้กบใส่ไม้ช่วยทำพื้นไม้หยาบๆให้เกลี้ยงเกลาคืนหากไม่ได้กระดาษทรายช่วยขัดให้เรียบเนียนไม่ถูกดัดถูกประกอบก็คงไม่กลายมาเป็นเครื่องเรือนเครื่องใช้ที่มีประโยชน์ฉันใดก็ฉันนั้นจิตใจของเราที่หยาบอยู่หากไม่ได้รับการขัดเกลาหรืออบรมจากครูบาอาจารย์ ไม่ได้รับการอบรมจากธรรมของพระพุทธเจ้าจิตใจนั้นก็ย่อมเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ และมีอยู่ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์ได้มีโอกาสเรียนถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับที่ว่าธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมนั้นธรรมที่ว่านั้นท่านหมายถึงธรรมเรื่องใดครับเมื่อสิ้นเสียงคำถามหลวงปู่ท่านก็ตอบในทันทีว่ากายสุจริตวาจาสุจริตและมโนสุจริตซึ่งคำสอนของท่านข้างต้นนั้นก็เป็นการตอบให้ชัดอีกครั้งว่าอานิสงส์แห่งการประพฤติความดีทั้งทางกายทางวาจา และทางใจนี่แหละจะกลับมารักษาเราไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่วจึงเป็นหลักประกันที่จะช่วยให้เราห่างไกลจากนรกอีกทั้งยังช่วยให้เราสามารถเข้าใกล้หลวงปู่ด้วยการเพิ่มพูนคุณธรรมความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อว่าในที่สุดแล้วจะได้ไม่ต้องรบกวนหลวงปู่ให้ต้องลำบากลงนรกมาสงเคราะห์ศิษย์ดังที่ท่านปรารภด้วยความห่วงใย ตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ดังนั้นจะสรุปได้ว่าหลวงปู่ดูท่านเน้นให้เราประพฤติความดีทั้งทางกาย วาจา และทางใจ สามอย่างนี้ให้มันทำกันนะครับรับรองว่าไม่ตกนรกแน่นอนและต่อให้ท่านลำบากแค่ไหนหลวงปู่ท่านจะคอยช่วยเหลือผู้ปฏิบัติดีอย่างแน่นอน สำหรับโอวาทธรรมคำสอนจากหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ